นี่เป็นแมตช์การแข่งขันของโอลิมปิกที่มีการวิจารณ์จนกระทั่งประณามมากที่สุด อาจจะมากที่สุดในโอลิมปิกคราวนี้ หรือว่าในประวัติศาสตร์โอลิมปิกเลยก็ว่าได้
บอกว่าเฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้ตัวคุณน่ะร่างกายคุณน่ะมันเป็นชายแต่พอ
ใช่
IOC ซึ่งมาคุมมวยโอลิมปิกบอกว่าผมไม่ดูผมดูแต่เอกสารเขาระบุเป็นเพศหญิงก็เอาตามนี้เลย
ความเท่าเทียมปลอมๆเท่าเทียมเท่าเทียมเท่าเทียมดูแค่นี้เองความเป็นผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยมันไม่ได้ดูแค่ว่ามีหรือไม่มีดูสภาพดูเลยฮะดูมัดกล้ามดูอะไรก็รู้อยู่แล้ว
คุณมัวแต่คิดถึงความเท่าเทียม แล้วคุณคิดถึงความยุติธรรมหรือเปล่า
ใช่ถูกต้อง
ใช่ไหมมันต้องมีความยุติธรรมด้วยผู้ชายไล่ต่อยผู้หญิง
ผู้ชายขึ้นไปไล่ต่อยผู้หญิง
ก็ยังอุตส่าห์นะท่านผู้ชมครับนายกสมาคมสตรีข้ามเพศแห่งประเทศไทยเขาบอกว่าฟังนะโครโมโซมไม่ได้มีแค่ XX กับ XY ไม่ต้องใช้เป็นข้ออ้างอีกโอ้โหดูคนคนนี้คือมึงจะเท่าเทียมเลย นี่
ส่วนที่เขาพูดกันมาก ก็คือ กรณีของ มวยหญิงนะฮะ
ใช่
มวยหญิงข้ามเพศ ที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันทั้งโลกท่านผู้ชมฮะ หลังจากที่แข่งกันไปเมื่อวานนี้คนทั้งโลกคุยกันถึงเรื่องความไม่เป็นธรรม จากนะฮะมวยคู่ อิตาลีนะครับก็คือแองเจล่าคารินีนะครับ แพ้ให้กับอีเมนคาเฮลิฟนักมวย เพศชายทางชีวภาพ นะฮะ ซึ่งเป็นชาวแอลจีเรีย แล้วก็นักมวยหญิงจากอิตาลียอมแพ้ในยกแรก ใช้เวลาเพียงแค่ 46 วินาที นะครับเธอก็ยอมแพ้ ซึ่ง เช้าวันนี้ ก็มี การเปิดใจจาก นักมวยอิตาลีนะครับคารินี
ครับ
เธอ ให้สัมภาษณ์นะว่า ไม่สามารถจบการแข่งขันได้เพราะรู้สึกเจ็บจมูกมาก
อืม
นะแล้วก็บอกว่า ความเป็นผู้ใหญ่ในฐานะผู้หญิงนะครับ หวังว่าคนทั้งประเทศ จะไม่รู้สึกแย่ หวังว่าพ่อของฉันจะไม่รู้สึกแย่ แต่ฉันต้องหยุดจริงๆนะฮะ ต้องหยุด มันอาจจะเป็นแมตช์ที่สำคัญที่สุดในชีวิต แต่ฉันก็ต้องรักษาชีวิตของฉันไว้ด้วยในตอนนั้นก็ไม่กลัวนะ ไม่กลัวเวที ไม่กลัวที่จะรับหมัดแต่ครั้งนี้ทุกอย่างมันต้องจบลง และขอยุติการแข่งขันเพราะฉันไม่สามารถแข่งต่อไปได้ นะครับ เธอก็บอกว่า เธอ เธอเคยชกมวยมากับผู้ชายนะ เธอเคยซ้อมอย่างน้อยก็เคยซ้อม
อืมอืมอืม
นะฮะแต่บอกคราวนี้มันเจ็บจริงๆ โดนไป2หมัด
อืม
แล้วก็ ยุติการ ขอยอมแพ้ นะ ขอยอมแพ้ นี่เป็น หนึ่งในแมตช์การแข่งขันของโอลิมปิก ที่มีการถกเถียงกันวิจารณ์จนกระทั่งประณามมากที่สุดนะครับ อาจจะมากที่สุดในโอลิมปิกคราวนี้หรือว่าในประวัติศาสตร์โอลิมปิกเลยก็ว่าได้
อืม
เมื่อนักมวยหญิงชาวอิตาลีพ่ายแพ้ให้กับ นักมวยข้ามเพศนะครับ นักมวยของอิตาลีอายุ 25 ปี นะฮะอันนี้เขามีบทความแสดงความเห็นเอาไว้ในสื่อต่างๆนะครับก็รวบรวมมาสรุปให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะฮะ เธอทรุดตัวลงกับพื้นแล้วก็ พูดว่าไม่ยุติธรรม นะครับปฏิเสธการจับมือด้วยนะฮะ ทรุดตัวลงคุกเข่าแล้วก็ร้องไห้
ครับ
หลังจากโดนหมัดของคาเฮลิฟไป2ครั้งนะครับ ซึ่ง โดย ลักษณะทางกายภาพโครโมโซม ของนักมวยจากแอลจีเรียเป็นผู้ชายแน่นอน มีการผลิตฮอร์โมนเพศชาย อย่างเทสโทสเตอโรนในระดับสูงนะฮะและเทสโทสเตอโรนนี้จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงโดยการเสริมสร้างกล้ามเนื้อและเพิ่มความหนาแน่นของกระดูกทำให้กล้ามเนื้อใหญ่และแข็งแรง นั่นหมายความว่าด้วยความแตกต่างทางกายภาพพันธุกรรมนะครับนักมวยจากแอลจีเรียได้เปรียบทางกายภาพมากกว่าผู้หญิงคนอื่นๆหลายเท่า นะฮะแล้วมาแข่งในเพศหญิงได้อย่างไร นะครับ นักมวยคนนี้เคยถูกตัดสิทธิ์จากการแข่งขันชิงแชมป์โลกเมื่อปีที่แล้วนะครับเนื่องจากผลการทดสอบฮอร์โมนเพศชายสูงเกินขีด แต่ในการแข่งขันมวยครั้งนี้ IOC หรือคณะกรรมการโอลิมปิกสากลกลับยกเลิกนโยบายการทดสอบเพศและแทนที่ด้วยนโยบายใหม่ที่พวกเขาบอกว่า มีความยุติธรรมและไม่เลือกปฏิบัติตามเพศสภาพและการแปรเปลี่ยนเพศ นะครับ IOC สร้างหน่วยงานใหม่ที่เรียกว่า Paris Boxing Unit เพื่อกำหนดคุณสมบัติของนักมวยในการแข่งขันโดยเอกสารจาก หน่วยงานนี้ไม่ได้กล่าวถึงการทดสอบเพศสำหรับชายหรือหญิงแต่กำหนดเกณฑ์อายุของนักกีฬาและการใช้พาสปอร์ตเป็นบัตรประจำตัวที่ยอมรับได้ นั่นก็หมายความว่าไม่ว่าชายใดก็ตามถ้าพาสปอร์ตเป็นเพศหญิงคุณก็สามารถที่จะ แข่งขัน กับนักมวยหญิงได้ เอาง่ายๆแบบนั้นเลยนะดูแค่ตรงนี้ นะฮะ ความเท่าเทียม ที่ไม่สนว่ากายภาพภายในจะแตกต่างกันมากแค่ไหนความเท่าเทียมปลอมๆกำลังทำลายความฝันของใครหลายคนที่ถูกบังคับให้เดินบนเส้นทางที่พยายามไม่มีทางเอาชนะธรรมชาติได้นะครับคารินีบอกว่าเธอไม่เคยรู้สึกถึงความเจ็บปวดเช่นนี้ในชีวิตการต่อสู้ฉันเคยชินกับการเจ็บปวดแต่ฉันไม่เคยโดนหมัดแบบนี้มาก่อน มันเป็นไปไม่ได้ที่จะสู้ต่อไปไม่ได้เป็นคนที่จะบอกว่านี่มันผิดกฎ และฉันเข้ามาในเวทีเพื่อต่อสู้แต่ไม่รู้สึกอยากสู้ต่อหลังจาก โดนไปสองหมัด เริ่มรู้สึกปวดที่จมูกมากนะฮะเธอบอกว่าเธอไม่ได้ยอมแพ้นะแต่หมัดนั้นมันเจ็บมากจนต้อง บอกว่าเพียงพอแล้วนะครับ อันที่จริงก่อนการแข่งขันนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกีฬาของอิตาลีได้แสดงความกังวลแก่นักมวยอิตาลีของชาติตัวเองเพราะการที่เจอกับเคลิฟ คาเฮลิฟเข้าร่วมการแข่งขันอาจทำให้เกิดอันตรายกับเธอได้นะครับ แล้วก็คารินีก็ยังคงตัดสินใจสู้ต่อ นะครับ นี่ฮะมวยเป็นกีฬาที่สอนให้เคารพคู่ต่อสู้มันเป็นอาวุธในชีวิต แต่ต้องใช้เพื่อการป้องกันไม่ใช่เพื่อการละเมิดเหมือนกับกีฬาทุกชนิดนะครับ อดีตนายกรัฐมนตรีแห่งสหราชอาณาจักรลิสทรัสบอกว่า ความบ้าคลั่งนี้จะหยุดเมื่อไหร่ ผู้ชายมันไม่สามารถกลายเป็นผู้หญิงได้
อืม
ทำไมรัฐบาลอังกฤษไม่คัดค้านเรื่องนี้นี่อดีตนายกรัฐมนตรีนะฮะ ของอังกฤษนะฮะ
อืม
บอกว่าไอ้ทำไมรัฐบาลอังกฤษ ไม่สนใจเรื่องนี้เหรอนะครับ
ครับ
ฮีโร่โอลิมปิกของอังกฤษ ที่ชื่อว่า แชรอนเดวี บอกว่าเอ้ยนี่มันเป็นเรื่องที่น่าตกใจมาก กรรมการโอลิมปิกคือความอัปยศจริงๆการอนุญาตให้ผู้ชายต่อยกับผู้หญิงแบบนี้ มันต้องหยุด พวกเขามีปัญหาอะไรนะแล้วก็ คนดังที่สุดของโลกคนหนึ่งก็คือ J.K. Rowling
อืม
ที่เขียนเรื่องของ อะไรนะ แฮร์รี่พอตเตอร์นะฮะ ก็ ออกมาโพสต์ทางโซเชียลนะครับ ยังเรียกการต่อสู้นี้บอกว่าเธอเรียกการต่อสู้นี้ว่าความบ้าคลั่ง
ความบ้าคลั่ง
นะฮะ มันต้องมีอะไรอีกเพื่อยุติความบ้าคลั่งนี้ นักมวยหญิงต้องบาดเจ็บสาหัสเหรอหรือว่านักมวยหญิงต้องตายเหรอ
อืม
นะฮะ อดีตแชมป์โลกเฟเธอร์เวทและประธานสมาคมมวยอาชีพแบร์รี่แม็กควิแกนบอกว่าการอนุญาตให้ผู้ชายต่อสู้กับผู้หญิงเป็นการตัดสินใจที่น่าตกใจและก็น่าสมเพชมากนะฮะ โอ้ท่านผู้ชมฮะ มันเยอะมากสำหรับความเห็นจากทั่วโลกนะ
อืม
จากบุคคลต่างๆจากทั่วโลกไม่แต่เฉพาะ บุคคลสำคัญในอิตาลีเท่านั้น
อืม
นะฮะ
นี่เห็นไหมฮะ ก็อย่างที่บอกไปท่านผู้ชมฮะว่า นักมวยแอลจีเรียคนนี้แล้วก็นักมวยไต้หวันอีกคนหนึ่งเนี่ย สองคนนี้เคยไปแข่งขันมวยชิงแชมป์โลก
อืม
นะมวยชิงแชมป์โลก World Boxing เนี่ย แล้วก็ล่าสุดแข่งเมื่อปีที่แล้ว ชนะคะแนนนะ โดยเฉพาะแอลจีเรียชนะแจ่มจันทร์ของไทยเนี่ย แล้วเสร็จแล้ว กรรมการก็ปรับให้แพ้พอวันรุ่งขึ้นนะ
ครับ
ทางคณะกรรมการลงมติกันปรับให้แพ้แล้วให้นักมวยไทยชนะเพราะดูแล้วเนี่ย
เออ
สองคนนี้เนี่ยมีเพศสภาพเหมือนเป็นผู้ชายแต่ว่าท่านผู้ชมครับ
เออ
ล่าสุดมัน มีคำชี้แจง ออกมาจากโฆษกของทางฝั่งแอลจีเรีย เขาอธิบายแบบนี้
ครับ
คนปกติ เพศชายจะมีโครโมโซม XY
อืม
เพศหญิงมีโครโมโซม XX โฆษกบอกว่า เคลิฟเนี่ย เขาเป็น intersex
อืม
มีโครโมโซม XXY
เออ
มีทั้งเพศชายและเพศหญิงอยู่ในตัว
คือ เออ
เกิดมามีอวัยวะเป็นเพศหญิง
อืมอืม
แต่โครโมโซมกล้ามเนื้อร่างกายเป็นเพศชาย
อืม
อันนี้งงใหญ่เลย อันนี้โฆษกนะโฆษกของแอลจีเรียเขาออกมาแบบนี้
เออ
คือเกิดมาเนี่ยเขามีอวัยวะเป็นเพศหญิง
อืม
นะฮะ แล้วก็ถูกเลี้ยงมาเหมือนกับเป็นเด็กผู้หญิง แต่ว่า อีกด้านหนึ่งเนี่ยร่างกายของเขาเนี่ยมันมีโครโมโซมของความเป็นผู้ชายมีฮอร์โมนเพศชายอยู่ในตัวไม่ว่าจะเป็นสรีระร่างกายกล้ามเนื้อ เหมือนกับผู้ชายแท้ๆตอนนี้จะยังไง ใช่ไหม
ก็ใช่ไงฮะ
เนี่ยโฆษกเขาพยายามชี้แจงว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ผ่าตัดนะ
ก็ เออ
เขา XXY ไม่ใช่ XY ไม่ใช่ XX
อืม
มีอวัยวะเป็นเพศหญิง แต่กล้ามเนื้อสรีระฮอร์โมนต่างๆเป็นผู้ชายแต่ว่า ไอบ้าซึ่งคุมมวยชิงแชมป์โลกบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้
อืม
คือตัวคุณน่ะร่างกายคุณน่ะมันเป็นชาย
ใช่
แต่พอ
ใช่
IOC ซึ่งมาคุมมวยโอลิมปิกบอกว่าผมไม่ดูผมดูแต่เอกสาร
อืม
พาสปอร์ตว่าเขาระบุเป็นเพศหญิงก็เอาตามนี้เลย
อืม มันง่ายไง
มันง่าย
คือมันต้องตรวจฮอร์โมน
ใช่
ใช่ไหมมันอย่างไอบ้านั่นแหละ IOC เนี่ยคือง่ายนะ
อืม
คือคิดแต่จะแบบเท่าเทียมเท่าเทียมเท่าเทียม
ใช่
ดูแค่นี้เอง คือความเป็นผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ย มันไม่ได้ดูแค่ว่ามีหรือไม่มีไง
อืมอืมอืม
นึกออกไหมอ่ะคนนี้เขาเกิดมาไม่มี
อืม
โอเคเป็นผู้หญิงแล้ว
อืม
มันต้องดูฮอร์โมนไง
ดูฮอร์โมนด้วย
ใช่ไหม เพราะเราดูสภาพดูดิฮะดูมัดกล้ามดูอะไรก็รู้อยู่แล้ว แต่ก็ไม่ตรวจฮอร์โมน
ไม่ยอมตรวจฮอร์โมน ตอนนี้ รอบต่อไปเนี่ย ถ้านักมวยคนนี้ชนะ แล้วรอบต่อไปรอบเดียวกันนักมวยไทยชนะ นักมวยไทยจะมาเจอคนนี้ แจ่มจันทร์ของเราเนี่ยจะเจอคนนี้เหมือนเดิมเพราะรุ่นเดียวกันเคยชกกันมาแล้วแต่เราแพ้คะแนนนะฮะ
ก็ มีคำถามพุ่งตรงไปที่ นักมวยคนนี้สตาฟโค้ชแล้วก็ประเทศแอลจีเรียด้วย
เออใช่
สมาคมอะไรของเขาด้วย
ใช่
ว่าคุณ รู้สึกยังไง
อืม
ที่ตอนนี้เสียงคนวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยไปในแนวทางเดียวกัน
อืม
มาจากทั่วโลก แล้วคุณรู้สึกยังไงพูดง่ายๆว่า เฮ้ยคุณยังจะชกต่อเหรอ
อืมอืม
คุณยังจะชกต่อเหรอ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ตอนนี้อยู่ที่กลุ่มนี้คนนี้ กับกลุ่มของมวยสากล สมัครเล่นของแอลจีเรียนี่แหละ ว่าคุณจะรู้สึกยังไงคุณหรือว่าคุณไม่รู้สึกรู้สาเลย
อืม
นะฮะ สรุปก็คือว่า พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ปุ๊บคนทั้งโลก เขาตกใจ ผมว่าคำพูดของ J.K. Rowling เนี่ยชัดเจนที่สุด
อืม
นะฮะว่าเอ้ย ปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นมาบน ผืนผ้าใบ ที่นักมวยหญิงต้องเจอกัน
อืม
ได้ยังไง
อืม
ในเมื่อคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นผู้ชาย
อืม
ใช่ไหม
อืม
คุณปล่อยให้ผู้ชายไปชกกับผู้หญิงอ่ะ
อืม
มันไม่ใช่กีฬาแบบ วอลเลย์บอลหรือแบดมินตัน ใช่ไหมที่มีเน็ตกั้นแต่นี่มันคือการปะทะกัน
อ่า อืม อืม
J.K. Rowling ถึงถามไง แล้วจะหยุดเรื่องนี้หยุดการบ้าคลั่งเรื่องนี้ได้ยังไง หรือจะต้องรอให้ นักมวยหญิง บาดเจ็บสาหัสหรือตายใช่ไหม
อืม
ผมว่าถ้าเกิดนักมวยอิตาลีตายนะ เรื่องนี้จบ
โอ้โห
เห็นไหมมันต้องอย่างนั้นใช่ไหม
ต้อง ต้องเดิมพันชีวิตเลยอ่ะเออโอ้โห
J.K. Rowling เขามองข้ามช็อตไปเลยนะ
เออ
เฮ้ยคุณปล่อยไปได้ยังไง
อืมอืม
เพียงแค่คุณให้ นักมวยที่มีฮอร์โมนเป็นผู้ชายเนี่ย
อืม
ขึ้นไปชกกับผู้หญิงเนี่ย มันก็น่าตกใจแล้วไง
ใช่
มันไม่ต้องถึงกับ นักมวยผู้หญิงเนี่ยทรุดตัวลงมายอมแพ้ภายใน46วินาทีด้วยซ้ำไปเพียงแค่เขาก้าวขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นแล้ว
อืมอืม
นี่ขนาดนักมวยหญิงคนนี้ของอิตาลีนี่เป็นตำรวจหญิงนะ
เนี่ย เออใช่เป็นตำรวจหญิง
แข็งแกร่งมากนะ
โอ้โหมันเลยมีข้อมันมีคำคำหนึ่งไงว่าเออคุณมัวแต่คิดถึงความเท่าเทียมเนี่ย แล้วคุณคิดถึงความยุติธรรมหรือเปล่า
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหม มันต้องมีความยุติธรรมด้วยนี่มันไม่ยุติธรรมผู้ชายไล่ต่อยผู้หญิง
ใช่ต้องใช้คำนี้
อืม
ผู้ชายขึ้นไปไล่ต่อยผู้หญิงเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ
อืม
เดี๋ยวเจอคนต่อไปเนี่ยจนกระทั่งเจอแจ่มจันทร์ก็ไม่มีทางชนะเขาหรอก
เรานะเราไม่ชนะหรอก
ไม่มีทางชนะเขาหรอกฮะ อันนี้เป็นเรื่องที่โอ้โห
โอ้โห
คือนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งนะ ที่โอลิมปิกคราวนี้เนี่ย มัวหมอง หลังจากที่พิธีเปิดนะ
อ๋อ
นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งนะ โอ้โห
นี่แต่ว่าก็ยังอุตส่าห์นะท่านผู้ชมครับ มีนายกสมาคมสตรีข้ามเพศแห่งประเทศไทย นี่นะฮะ ชื่อนกยลดา
อืม
สวนยศ
อืม
ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับว่า เรื่องนักมวยหญิงจากแอลจีเรียและจีนที่ไม่มีรายงานที่มีรายงานว่าไม่เคยผ่าตัดแปลงเพศหรือว่าเป็น intersex นะฮะเขาบอกว่าฟังนะโครโมโซมไม่ได้มีแค่ XX กับ XY และฮอร์โมนเพศชายสูงก็มีในผู้หญิงได้ ไม่ต้องใช้เป็นข้ออ้างอีก แล้วก็ติดแฮชแท็กความหลากหลายทางเพศโอ้โหเท่านั้นแหละฮะท่านผู้ชมฮะ
โดน
โดนนะฮะ
ทัวร์ลง
ทัวร์ลงกระหน่ำเละคือคนคนนี้เนี่ย นกเนี่ยนะฮะ ก่อนหน้านี้เคยเรียกร้องความเท่าเทียม ยังไงรู้ไหมฮะ ยกเลิกห้องน้ำ ไม่ต้องแบ่งเพศ จนถูกผู้หญิงออกมาคัดค้านว่าเฮ้ย คุณจะใช้ห้องน้ำแบบ คือมึงจะเท่าเทียมเลย ใช้ห้องน้ำแบบไม่แบ่งเพศด้วย โอ้โหแล้วตอนหลังถึงออกมาแก้ว่าคือไม่ใช่ต้องการแค่ บอกให้การศึกษาของไทยนะ บอกให้การศึกษาของไทยมีแบบเรียนเรื่องความหลากหลายทางเพศในโรงเรียน
อ่าอ่า
เรียนกันตั้งแต่อนุบาลเลย
อืม
โอ้โหเอาอย่างนี้ด้วยนะ
อืม
โอ้โหดูคนคนนี้
ผมเนี่ยจะพูดแล้วว่าตั้งแต่ตอนเมื่อกี้ที่วิพากษ์วิจารณ์ ก็ถือทาง IOC เนี่ย
อืม
คิดแบบพวก3นิ้ว
อืม
คิดแบบพวก3นิ้ว
อืม
คือจะเอาอะไรนะ เท่าเทียมอย่างเดียว
อืม
เท่าเทียมเท่าเทียมเท่าเทียม
อืม
ไม่คำนึงถึงความยุติธรรม
อืม
นะ
มันต้องดูความยุติธรรมด้วย
ใช่
โอ้เรื่องนี้ จะเป็นรอยด่างของโอลิมปิกในครั้งนี้เลยและจะถูกพูดถึงมาก
แน่นอน ใช่
นะฮะ
แน่นอนฮะ ก็เห็นใจเธอนะ
ใช่ เห็นใจมากนะฮะ